และนี่ไง ผมใช้จบงานได้ไหม ดูดิ เป็นไง จะห่วงอะไรเลื่อยยนต์ ถ้าเราจบงานได้ กับแค่สองใบเทาเนี่ย จบงานสามสิบใบเทาเนี่ย น้ำยางไหลเลยดู อ้าวดึง อ้าวมาไป ไป นี่ไงดูดิ เป็นเงาเหมือนใครนั่งสมาธิอยู่เลยเนี่ย มันติดช่วงนี้แหละแน่นเนี่ย ลากอะไรที่ชิดกำแพงเนี่ยตรงนี้หมดเลย เนี่ยเหลืออยู่นิดนึงเนี่ยที่ผมบากเข้ามาถึงตรงเนี้ย แล้วก็ใช้คนดึงลงมา จบไปแล้วครับกับต้นโพ และใครถ้าอยากได้เลื่อยแบบผมตัวนี้เลย แต่ตัวนี้มันลุยงานหนักมาแล้วนะ เอาตัวใหม่ดีกว่านี่เลยในตะกร้า แต่อย่าเพิ่งกด ดูผมใช้งานจริงก่อน ว่าผมอัดสุดๆแบบไหน ใช้หน้างานจริงแบบไหน ลุยงานเครื่องมือต้องใช้ให้ถูกประเภท และเหมือนเดิม ใครที่ติดตามผมจะรู้ว่าผมไม่บอกหรอก ว่ากำลังเท่าไหร่รอบเท่าไหร่ เรื่องพวกนั้นอ่ะ คุณไปหาตามทั่วไปได้ ถ้าคุณสนใจเลื่อยอ่ะ คุณหาได้อยู่แล้ว แต่หน้างานจริง งานโหดงานลุยแบบที่ผมทำเนี่ย เป็นหลักประกันได้ว่าเครื่องตัวนี้จบงานได้แน่นอน และถ้าผมใช้ เลื่อยสองใบเทาจบงานได้ tomitsu ตัวนี้ คุณจะต้องห่วงอะไรอีก คุณเอาไปใช้ก็สบาย